นี่คือมุมหนึ่งของศูนย์การค้าสยาม หรือว่าต่อมาเป็นสยามเซ็นเตอร์นะครับ เป็นภาพเก่าเมื่อ 49 ปีที่แล้ว จากหนังไทยเรื่องไฟรักนะครับ ดาราที่เห็นในภาพนี้คือคุณศศิมาสิงห์สิรินะครับ เป็นนางรองของเรื่อง กวักมือเรียกคนที่อยู่ในรถนี่แหละครับ แล้ววิ่งตามไปนะครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับ คนที่ออกมาก็คือคุณสันติคราประยูรนะครับ เป็นพระรองของเรื่อง ถ้าเห็นคุณสันติคราประยูรนะครับ ต้องเดาได้เลยนะครับ ว่าเป็นหนังของนครพิงค์ภาพยนตร์ หรือว่าพระพิราบภาพยนตร์นะครับ ตระกูลสนานคราประยูรนะครับ เป็นผู้ที่สร้างและกำกับการแสดง เรื่องนี้ก็เลยได้ถ่ายที่ศูนย์การค้าสยามนะครับ หรือว่าสยามเซ็นเตอร์ แต่ว่าเลือกคนละมุมกับเรื่องอื่นนะครับ แล้วก็ขับรถออกไปนะครับ จะเห็นเป็นลานจอดรถ อยู่ด้านหลังนะครับ ปัจจุบันนี้บางส่วนก็ยังอยู่นะครับ บางส่วนก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับ และอีกที่หนึ่งนะครับที่จะพาไปดูอยู่ในหนังเรื่องเดียวกันนี่แหละครับ เดี๋ยวครับ ออกจากลานจอดรถไปก่อนนะครับ ก็คือ ราชดำริอาเขต ศูนย์การค้านะครับ มีห้างไทยไดมารู เรื่องนี้เขาถ่ายมุมกว้างด้านนอกนะครับ เป็นมุมที่คุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็ตัดเข้าไปด้านใน ด้านในนี่วันนี้จะได้เห็นบันไดเขาเรียกบันไดเลื่อนของไทยไดมารูนะครับ นี่นางเอกของเรื่องครับ คุณอรัญญานามวงศ์เดินอยู่ใน ร้านที่เขาขายเครื่อง เรียกอะไร พวกแก้วพวกชามนะครับ เห็นน้องสาวในเรื่องนะครับ ก็คือคุณ รุ้งลาวัลย์ศรีปฏิมากูลนะครับ แสดงเป็นน้องเดินออกมากับ คุณจินดิตบุญนาคนะครับ ก็เป็นเด็กเก็บของคุณจินดิตนะครับ และในเรื่องคุณอรัญญาก็เป็น เด็กเก็บของคุณ ชินดิตบุญนาคเช่นเดียวกันนะครับ นี่แหละครับที่ไปถ่ายทำที่ ราชดำริอาเขตนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ หรือทิ้งไปแล้วนะครับ กลายเป็น แถวๆนั้นจะเป็นบิ๊กซีนะครับ อยู่ตรงข้ามกับ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แต่ว่าเมื่อ 49 ปีที่แล้วตรงนี้เรียกว่าเป็นศูนย์รวมนะครับ ศูนย์รวมแฟชั่น ใครๆก็ไปเดินนะครับ ก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับ ราชดำริอาเขตและไทยไดมารู